ร้านอาหารแนวเพลงเพื่อชีวิตในอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานียังคงเปิดให้บริการตามปกตินะครับแม้ว่าร้านนี้จะเป็นหนึ่งในไทม์ไลน์ที่ชายอายุ 22 ปีซึ่งเป็นลูกเขยชาวอุดรธานี ได้ไปใช้บริการก่อนหน้านี้กระทั่งทราบภายหลังครับว่าติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนผู้สื่อข่าวไปสอบถามในอำเภอกุมภวาปีนะครับพบว่าร้านแห่งนี้ขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหารแล้วจะมีดนตรีสดเล่นในช่วงกลางคืนหลังจากที่ทราบผลการติดเชื้อของผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบตามมาตรฐานการควบคุมโรคของสาธารณสุขครับ ส่วนที่หมู่บ้านโนนสำราญหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปีแม้จะยังไม่มีคำสั่งปิดหมู่บ้านแต่บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงาครับไม่มีชาวบ้านออกมาจับกลุ่มพูดคุยเหมือนปกติเพราะกลัวการติดเชื้อและขณะนี้ยังคงมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวในบ้าน 7 คนครับ
ชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนี้นะครับ จะให้ตระหนักมากเพราะว่าตอนนี้บ้านนี้ไปซื้อของก็จะยากอยู่นะครับผม <laughs> เพราะว่าเขาก็กลัวนะครับเขาก็กลัวนะ แบบว่าที่ตลาดเขาก็กลัวอย่างนี้ครับ
สำหรับไทม์ไลน์ของชายชาวอุดรธานีที่ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับพบว่าในช่วงเย็นของวันที่ 11 ธันวาคมเดินทางไป พื้นที่หนึ่งไปพร้อมกับภรรยาและลูกชายวัยขวบกว่าไปรับพ่อตาที่สนามบินขอนแก่นจากนั้นก็ร่วมกันทานข้าวกับครอบครัวและญาติๆที่กาฬสินธุ์ครับต่อมาวันที่ 13 ธันวาคมทานอาหารพร้อมกับครอบครัวและญาติที่อำเภอกุมภวาปี ตกช่วงดึกไปเที่ยวร้านอาหารสไตล์เพลงเพื่อชีวิตต่อมาวันที่ 15 ธันวาคมพ่อตาและแม่ยายติดเชื้อโควิด -19 ส่วนชายชาวอุดรธานีซึ่งเป็นลูกเขยผลก็ยืนยันว่าติดเชื้อเช่นกันนะครับตอนนี้อีก 7 คนที่เป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงยังคงรอผลตรวจคาดว่าจะทราบผลในช่วงค่ำวันนี้ครับ